ก็สวัสดีทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปวันหยุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของผมคลิปนี้ ผมจะพาท่านสายบุญและสายชิลที่ชื่นชอบเกี่ยวกับวัด ขึ้นเหนือไปที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ณ ที่นี้ก็คือวัดเวียงกาหลง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย การเดินทางมาถ้ามาจากเชียงใหม่ถึงสามแยกแม่ขจาน เพื่อเลี้ยวขวามาตามถนนสายแม่ขจานอำเภอวังเหนือ เส้นทางนี้ก็จะไปถึงยังจังหวัดลำปางและจังหวัดพะเยา ระยะทางประมาณ 3-4 กิโลเมตร จะอยู่ทางซ้ายมือ จากปากทางเข้ามาเห็นประมาณ 1 กิโลเมตร สำหรับวัดนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ผมได้มา แต่ก็นานหลายปีเหมือนกัน ซึ่งดูก็มีการเปลี่ยนแปลงไปห้อง พอเตียวเข้ามาในบริเวณวัดก็จะรู้สึกถึงความสงบร่มรื่นร่มเย็น ตามที่ผมเห็นก็จะมีสาธุชนบางท่านที่สวมชุดขาว เข้ามาเพื่อปฏิบัติธรรมกันอยู่ตลอด ก็ไปศึกษาดูรายละเอียดข้อมูลทางวัดจึงรู้ว่าวัดแห่งนี้เป็นศูนย์พัฒนาศีลธรรม หรือสำนักปฏิบัติธรรม ตามปณิธานของท่านพระอาจารย์วัดนี้ และเป็นที่ศึกษาประวัติศาสตร์เมืองโบราณเก่าแก่มายาวนาน แต่ผมคงบ่ขอลงรายละเอียดประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับ จะพาเตียวชมบริเวณเพียงเล็กน้อยอาจจะบ่ทั่วถึง ภายในบริเวณวัดก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามจุดต่างๆในบริเวณวัดเพื่อได้กราบไหว้สักการะ เช่นที่เห็นก็จะมีศาลาเจ้าพ่อเจ้าแม่เวียงกาหลงที่ชาวบ้านนับถือ ลานแม่กาเผือกซึ่งโยงถึงตำนานพระเจ้าห้าพระองค์ ที่มีเทพพนมมือนั่งล้อมรอบบริเวณ พร้อมกับเมืองโบราณจำลองที่มีองค์พระสยามเทวาธิราชประทับอยู่ แต่ที่ผมไม่ได้ไปชมก็คือพิพิธภัณฑ์โบราณแห่งเวียงกาหลง แต่ก็คงต้องไปศึกษารายละเอียดดู เพื่อให้ได้รู้ได้ทราบถึงตามคำขวัญที่ว่า เมืองวัฒนธรรมเวียงกาหลงถิ่นกาขาวชาวศรีวิไล หลังจากนั้นผมก็ได้ขับรถขึ้นมาบนยอดดอย เพื่อไปชมวิวทิวทัศน์รอบๆของวัดพระยอดขุนพลเวียงกาหลง ซึ่งเป็นวัดที่เชื่อมโยงถึงกัน ก่อนจะเข้าไปกราบไหว้องค์พระประธาน ผมก็จะให้ได้เห็น กับบรรยากาศทัศนียภาพและวิวทิวทัศน์บนยอดดอยนี้ก่อน ที่สำคัญพอขึ้นมาชมไหว้พระเสร็จแล้ว ก็ร่วมอนุโมทนาบุญ สร้างองค์พระธาตุเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พอชื่นชมกับวิวทิวทัศน์และทัศนียภาพบริเวณรอบๆแล้ว มองไปเบื้องหน้าที่เห็นตั้งเด่นสง่าอยู่นี้ ซึ่งถ้าขับรถขึ้นมาก็จะมองเห็นตั้งเด่นมาแต่ไกลๆ นั่นก็คือพระวิหารหลังใหญ่ ถ้ามองด้านข้างก็จะเห็นโครงสร้างที่ดูสวยงาม ด้วยศิลปะการสร้างที่ดูงดงามตระการตา ตามมุมมองสายตาของผมนะครับ ด้านข้างพระวิหารก็ยังมีสัญลักษณ์แม่กาอยู่แหมตี้นึ่ง ซึ่งล้อมรอบด้วยน้ำพุที่สื่อถึงตำนานเวียงกาหลงแห่งนี้
จากนั้นผมก็จะพาเข้าไปด้านในเพื่อกราบไหว้พระขอพร ชมบรรยากาศภายในของพระวิหารแห่งนี้
มาดูมุมมองด้านหน้าของพระวิหารกัน ตั้งแต่ประติมากรรมการปั้นรูปต่างๆ จนถึงซุ้มประตู ดูประณีตและสีสันสวยงามมาก
บริเวณด้านในพระวิหารก็จะมีความเงียบสงบร่มเย็น พร้อมกับภาพวาดจิตรกรรมที่ผนังด้านใน ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวและตำนานความเป็นมา ของแม่กาและพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ก็ลองมาเดินแอวชมไปด้วยกันนะครับ ในแต่ละมุมมองอาจจะแตกต่างกันไป
ทั่วทุกมุมมีศิลปะที่มีความงดงามแหมมากมายทั้งภายในและภายนอก ทั้งวิวทิวทัศน์บวกกับความสงบร่มรื่นและร่มเย็น เมื่อทุกท่านที่ยังบ่เคยมาได้มาสัมผัสกัน
หลังจากที่เดินชมจากด้านในแล้ววนออกมาด้านนอก บริเวณด้านหลังพระวิหารแห่งนี้ ก็จะเห็นวิวดอยและหมู่บ้านเบื้องหน้า พร้อมกับฐานพระเจดีย์ที่กำลังเพิ่งสร้าง ตามที่ผมได้กล่าวอ้างในการอนุโมทนาบุญก่อนหน้านี้ ก็ขอแนะนำทุกท่านนะครับ หากท่านใดที่ยังบ่เคยมา หรือชื่นชอบเกี่ยวกับศิลปะความสวยงามของวัดวาอาราม พร้อมกับความสงบร่มรื่น ร่มเย็น หรือจะเน้นมาปฏิบัติธรรมหรือสงบจิตใจ ก็ลองไปวัดนี้ดู วัดเวียงกาหลง หรือวัดพระยอดขุนพลเวียงกาหลง ที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย แหมอย่างก็คือได้มาศึกษาเรียนรู้ถึงตำนาน และประวัติศาสตร์โบราณคดีที่มีมาอย่างยาวนานแห่งนี้ตวย หากมีโอกาสก็ลองแวะเวียนมาแอ่วชมได้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ของผมก็ขอเอาเพียงภาพบรรยากาศ และรายละเอียดเพียงน้อยนิดมาให้ได้ชมกัน แต่เป้าหมายที่ผมไปก็คือไหว้พระทำบุญ แล้วถ่ายทอดให้ได้เห็นถึงบรรยากาศวัดนี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามาให้การติดตามและรับชมตัวนะครับ